โอ้โห สาวแว่นแดง เอ่อ จักรยานชมพูกับ
อืมอยากชน
พ่อหนุ่มแว่นดำ อ่ะไปเดี๋ยวช่วยนิดนึง อ่ะพ่อหนุ่มแว่นดำจักรยานดำ คนนี้เขาเป็นลูกศิษย์แบทแมน
จะได้เป็นเจ๊
คุณเป็นเชฟเหรอ เดี๋ยวนี้คนนี้ต้องช่วย
ขี่ได้ยังขี่ได้ยัง
เป็นหวัดกันทั้งบ้าน ดูด้วยอย่าให้ชนรถป๊าป๊า
น้ำไฟเลยทีเด่นว่าน้ำไฟเลยทีเด่น ว่าน้ำไฟเลยทีเด่น
ไป
เอ เอด้าใช้ระบบอะไร ระบบไฟฟ้าใช่ไหม ไม่ต้องปั่น
เอาบอกขึ้นนิดหน่อยว่าไปไหนป้าทำให้
เดี๋ยวก่อนให้มันเล่นไปก่อน
เอาเล่นไปก่อน เอาป้าไปที่บ้านเราก่อนไป
อ่าทำป้าไปที่บ้านซิดูซิทำได้ไหม
ได้ไหมเอาไอ้น่าจับพวงมาลัยไป
ได้
มาไปที่บ้านเราที่บ้านเราที่ไหน ที่บ้านเราที่ไหน
โอ้โหยิ้มยิ้มขี่ได้ยิ้ม อ้าวลงทำไมอ่ะ ลงทำไม
ไปอีก
รอพี่ดูพี่พิมพ์ก่อน
ลงทำไมคะ เอาไปไหนอะลูก เอาไปไหนอะ ยังไม่ค่อยมั่นใจเหรอ อ่ะเอด้าไปไง โอ้โหใส่แว่นแต่ละคนเอ้ยเอ้ยอื้อหือเกือบแล้ว
อย่าแสวงแรงสิ
เกือบแล้ว เอด้าเกือบหล่นแล้ว เอด้าเลย ช้าช้า
ตามพี่วินไป
เดี๋ยวดูเดี๋ยวพอวินตก อันนี้มันสูงนะวันนี้มันขี่ยาก
น้ำไปแล้วที่เนี่ย
โอ้เก่งเก่งโอ้ตรงนี้มันเป็นเนิน โอ้พอวินเก่ง ตรงนี้มันเป็นเนินนะ เป็นเนินต้องใช้แรงโอ้โห เก่งอ่ะแรงเยอะอ่ะ โอ้เก่งเก่ง โอ้เก่งเก่ง อ่าไปพาพาเคล่าที่บ้าน อ่าว้ายหล่นได้ไงอ่ะ โอ้โหมันเป็นเนินพอวินขี่ได้ด้วยเก่งมาก
เดิน
อ่า
อ่าเดี๋ยวป้าไขนั่นให้ เอาบอกไขขึ้นหน่อยนึง
อ่า